ในรูปแบบใดแบบหนึ่ง ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง และ 3 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้นิติรัฐนิติธรรม สิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ที่ประชาชนนะว่าจะต้องการรูปแบบไหน ต้องการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ การถวายคืนพระราชอำนาจ นะครับการถวายคืนพระอำนาจมีคนตั้งคำถามกับผมว่าแล้วคนไทยมันจะได้อะไรบ้าง คนไทยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยและคนไทยจะได้อะไร จากการถวายคืนพระราชอำนาจ นะฮะ และการถวายคืนพระอำนาจมันดียังไง
การทหารสูงสุดเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมณหอประชุมกองทัพเรือ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณเหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ได้ร่วมปฏิบัติภารกิจในการสนับสนุนรัฐบาลเป็นอย่างดี ตลอดจนร่วมกันดูแลงานด้านความมั่นคงในทุกมิติ ซึ่งวันนี้ในที่ประชุมได้รับทราบแนวทางการพัฒนาศักยภาพของอากาศยานไร้คนขับ และระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ เพื่อใช้ในการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เน้นย้ำให้เหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม โดยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุ่มเทและเสียสละ เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชน ดำรงการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน ปกป้องอธิปไตยของชาติ ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ รวมทั้งดำเนินการ
ผบ.เขาจะมีร่างกฎหมายสกัดรัฐประหารน่ะผบ.จะหรือว่าเป็นเรื่องของฝ่ายการเมือง ควรจะมีกฎหมายแบบนี้ไหม
ยังไม่เห็นรายละเอียดเลย ก็ วันนั้นผบ.ทบ.ตอบว่าไงก็ผมติดตาม
บอกว่าโนยังไม่แสดงความคิดเห็น คือคนก็รอฟังจากผบ.ทบ.อยู่เพื่อความสบายใจอะค่ะ
ได้แค่นี้นะครับ
ไม่
ในคลิปที่ผ่านมาผมได้อธิบายแล้วนะครับว่าการถวายคืนอำนาจนั้นสามารถทำได้ไหมจริงๆแล้ว มันทำได้อยู่แล้วมันอยู่ในรัฐธรรมนูญนะตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 รัฐธรรมนูญปี 50 และถูกแปลมาเป็นรัฐธรรมนูญปี 60 จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังคงมีอยู่ นะครับ ในปี 2553 มีการต่อต้าน ไม่ให้มีการใช้มาตรา 7 แล้วก็ เริ่มตั้งแต่ปี 50 มันกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าเป็นมาร์คม.7 นะครับคือการใช้พระอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็พยายามขัดขวางไม่ให้พระมหากษัตริย์นั้นทรงใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 7 ซึ่งมาตรา 7 ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่พุทธศักราช 2550 40 50 คือการปกครอง ของไทยเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติเขียนไว้คลุมๆประมาณนี้ อะไรที่ไม่มีอยู่ในบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์สามารถที่จะใช้พระอำนาจนั้นได้ นะก็เป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมีมาตั้งแต่ปี 40 50 ปี 60 ละ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือปี 2551 มีความพยายามใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มีการโจมตีมาตรา 7 นะครับ มีการพยายามขัดขวางไม่ให้มีการใช้พระอำนาจตามรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันจะทำให้นักการเมืองเสียอำนาจ ประเด็นคือการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญนักการเมืองเสียอำนาจ นักการเมืองเสียผลประโยชน์นักการเมืองนั้นมีไม่เกิน 1,000 คน นะครับ รวมสส รวมสว รวมรัฐบาลสสก็มีอยู่500สวก็มี250ก็เป็น750นะครับ รัฐบาลก็มีไม่เกิน36คนรวมแล้วไม่เกิน 1,000 คนก็สร้างปัญหาให้กับประเทศนี้มาโดยตลอด ที่เราพูดถึงการเมืองทุกวันเนี่ยก็พูดถึงคนไม่ถึง 1,000 คนแหละ นะครับแต่ประเด็นคือสังเกตไหมฮะปี 40 ไล่มาก็มีการเรียกร้องถวายคืนพระอำนาจ <coughs> ปี 49 ก็เรียกร้องถวายคืนพระอำนาจ ปี 56 57 ก็มีการเรียกร้องถวายคืนพระอำนาจสุดท้ายทั้งปี 49 ทั้งปี 57 เกิดการยึดอำนาจในที่สุด โดยใช้กำลังทหาร นะ ประเด็นรอบนี้ ไม่รู้รัฐบาลเศรษฐาทวีสินเขาบริหารดียังไง คนถึงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ที่เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้เขาบริหารยังไง ที่ประชาชนในโซเชียลมีเดียเรียกร้องให้มีการรัฐประหารกันอีกรอบหนึ่งก็แปลกเหมือนกันนะเขาบริหารยังไงไม่รู้ แต่ประเด็นคือประชาชนจะได้อะไร สิ่งแรกที่ผมเรียนเลย ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะเป็นความต้องการของประชาชนจริงและมันเกิดขึ้นจริงและมีการใช้พระอำนาจจริง สิ่งที่เราจะได้เห็นคือแดนศิวิไล นะครับ ชัดเจนเลยมันจะแดนศิวิไลยังไงอ่ะตัวแปรต้นแบบนี้ตัวแปรตาม คุณจะได้ปตท.คืนมาเป็นของรัฐอีกครั้ง หลังจากที่ปตท.ถูกขายไป ยุคสมัยทักษิณชินวัตรอสมทถูกขายไปในยุคทักษิณชินวัตรให้เอกชนถือครองและญาติพี่น้องถือครอง นะครับ ก็จะได้คืนมา 2 เราจะได้มี super complex นะครับ Entertainment Complex ไปทั่วประเทศ ยิ่งกว่าการกระจายเมืองหลวงนะ การกระจายเมืองหลวงมันมีแค่แห่งเดียวนะแต่อันนี้ Entertainment Complex มันกระจายไป5แห่งเป็นเขตที่เรียกว่าเขตปกครองพิเศษ เขตปกครองพิเศษที่ว่าเนี่ยจะมี5แห่งทั่วประเทศ มันจะยิ่งใหญ่และมันจะใหญ่กว่า ก็เรียกว่านิคมอุตสาหกรรม EEC ที่เกิดขึ้นในเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกด้วยซ้ำไป นะครับและมันจะเป็นการรวมของคนมากกว่า 20-30 ล้านคนทั้งหมด 5 แห่งกระจายไปทั่วประเทศกระจายงานออกไปต่างจังหวัด นะครับ เหมือนมาเก๊าเหมือนสิงคโปร์ นะครับเหมือนดูไบที่กระจายคนออกไป แต่ ใน ญี่ปุ่นก็พยายามทำอินโดนีเซียก็พยายามทำแต่ไม่สามารถกระจายคนได้ยังคงเอาคนไปกระจุกอยู่ในกลางพระนคร แต่ของไทยกระจาย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น จากเงิน นะครับที่ได้จาก Entertainment Complex นักเรียนเรียนฟรี เสียภาษีน้อยที่สุด นะครับข้าราชการ ตำรวจทหารนะครับจะได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษมากขึ้นจากการบริหาร Entertainment Complex คือเอาเงินที่ได้จาก Entertainment Complex เนี่ยมาให้กับข้าราชการ นะครับมาให้กับบุตรหลานพวกเราส่งเสริมให้คนมีลูกมากขึ้นเพราะเรากำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าคนแก่มีมาก มีแต่คนวัยชรา ส่งเสริมให้มีการมีลูกเนี่ยคราวนี้จะกลับให้มันมีการมีลูกมากขึ้น แค่เฉพาะเอาปตท.มาเนี่ยคืนมากลับมาเนี่ยจะแก้ปัญหาอะไรทราบไหมฮะ1อัตราเงินเฟ้อ2ค่าแรงขั้นต่ำ นะครับ2 3เรื่องของ สินค้าอาหารราคาแพง นะครับ4เรื่องการขนส่ง แก้ปัญหาระยะสั้นกลางยาวไปได้หมดเลย นะครับ เนี่ย แค่น้ำจิ้มนะที่เรียกว่าแดนศิวิไล ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วประชาชนคนไทยจะยอมรับหรือเปล่าจะชอบหรือเปล่าในสิ่งเหล่านี้แต่แน่นอนถ้ามันเกิดคนที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุด อาจจะไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่ไม่ถึง 1,000 คนแต่จะเป็นประชาชน 64 ล้านคนที่จะได้ประโยชน์ ผมถามหุ้นส่วนช่วยตอบใต้คลิปหน่อย คุณเป็นประชาชนคนหนึ่งถ้าประเทศไทย หยุดธุรกิจการเมือง เริ่มต้นจากตัวแปรต้นนักการเมืองที่ดี นะนายกรัฐมนตรีที่ดี นะครับ สิ่งที่ตามมาก็จะเกิดตัวแปรตามที่ดี นะครับ ต้นไม้ดีก็จะไม่มี ลูกที่เป็นพิษ เหมือนปัจจุบัน ถามว่าประชาชนต้องการไหม หุ้นส่วนต้องการไหมถ้าใครต้องการแสดงความคิดเห็นใต้คลิปมีคนตั้งคำถามแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง สังเกตไหมฮะความชอบธรรมมันกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใดแบบหนึ่ง ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง และ3ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้นิติรัฐนิติธรรม สิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ที่ประชาชนนะว่าจะต้องการรูปแบบไหน ต้องการเปลี่ยนแปลงโดยการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญหรือเปลี่ยนแปลงโดยการใช้กำลังเปลี่ยนแปลงนะฮะโดยหลักนิติรัฐนิติธรรมทั้งหมดอยู่ที่ความชอบธรรม ประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปไม่เห็นด้วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับแต่ที่แน่ยืนยันฟันธงจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็นหนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระ เจริญ
Let's get started.